ก็อยู่กับช่อง Hi Bell กันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่น Zooba กัน ก็คือมีคนขอมาว่าอยากให้เล่นตัวคิงคองแบบแบบแบบสองคนนะทุกคน <laughs> พูดซ้ำสองคนนะทุกคน อ่าแล้วก็ อ่าเราจะรวมเป็นคลิปเดียวกันไปเลยเนาะก็คือเขาให้เราเปิดกล่องทองด้วยก็คืออันนี้ใช่ไหม ก็ ต้องรอพรุ่งนี้นะ เพราะว่าคือเมื่อวานเราเปิด คือเรารอเปิดกล่องไปกล่องหนึ่งใช่ปะคือวันหนึ่งมันรอได้แค่กล่องเดียวนะ นี่เราจับไปแล้วนะดูนะ น่ะตรงกล่องทองก็คือจับไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวละครกัน โอเค ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ เล่นเป็นสามคนนะ เพราะว่าตอนนี้สองคนมันไม่มีนะทุกคน เสียบ หูฟัง แล้วเราจะพาเกมกัน โอ้ยตายแล้ว หูฟัง หูฟังพันกันนะ โอเคได้แล้ว มาทุกคน โอเค แล้วก็จะมาเริ่มกันเลย จริงมีคนอยากเล่นกับเรานะที่โรงเรียนอะแต่ว่าก็คือ ไม่รู้จะเอารหัสยังไง เพราะว่าก็ไม่มีรายเพื่อนคนนั้นเหมือนกัน ก็สำหรับคนที่ขอมาจากที่โรงเรียนอะนะ คือบางบางอันก็อาจจะต้องรอนิดนึง เพราะว่า อ่า คือยังเปิดกล่องเงี้ยมันต้องใช้เวลารอใช่ปะก็คือ ต้องรอให้กล่องมันเปิด เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องรอเรา เปิดกล่องด้วย คืออย่าใจร้อนเค ปาบไปหนึ่งทีครับผม เป็นไงโดนพิษไปอีก โอ้ยพี่ พี่งูก็ โอ้ยเป็นไงนะโดนอีก ไม่น่าอยู่กับงูเลยอะ งูโหดร้ายอะ โอเค คืออยากเล่น อยากให้แบบ น้ำใน แมป สองสามคนอะ มันมีแบบบวกเลือดได้บ้างอะเออ มันจะดีมากเลย คืองูเอาอีกแล้วอะเอ้ย ดูเลือดเด้ ดีกลายเป็นกระทิง กระทิงโดนงู งูกัดอะ คีจูซีครับผม โอ้ยเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนมานี่เดี๋ยวนี้ วิ่งมาเดินมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราตายเนี่ย เรียบร้อย กระทิงเป็นกระทิงที่นิสัยดีที่สุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเล่นให้อีกรอบหนึ่ง นะ เอาอีกสักรอบ นะ ก็คือตัวกระทิงของเราอ่ะมันบวก คือถ้วยรางวัลมันน้อยนะทุกคนมันก็เลยจะบวกได้ง่ายกว่าตัวอื่นๆนะทุกคน ต้องเข้าใจด้วยว่าตัวอื่นๆมันแบบเวลเยอะแล้วอะไรประมาณเนี้ย เราไปหาบอสดีกว่า โอ้ยไม่น่ามาตรงนี้ นี่เราเราเอากล่อง กล่องไว้รบจ้าเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เก็บของไปเลย วิ่งวิ่งไปหาเพื่อนก่อนเลยนะจ๊ะอย่างแรก คือเราจริงๆเราก็ชอบไอตัวกระทิงนะแต่ว่าคือจะบอกว่าตัวกระทิงอ่ะมันสามารถที่จะ เออ จัดการตัวที่อยู่ระยะใกล้ๆได้ดี นะทุกคน ก็เลยชอบ เฮ้ยเราไปเราไปเก็บปืนดีกว่า ได้แล้วได้แล้วฮิวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่า มันมาใส่ไม้มาเพื่ออะไร คือ เอาหนีทำไมล่ะ เอ้ย ไปดีกว่าไปดีกว่าจัดการตัวร้ายจัดการตัวร้าย สไลด์ตัวเป็นไง ตัวเย่ไปเลย เย้ ฆ่าได้สองตัวแล้วดีใจ ปาปาปาขอสักตัวขอสักตัวขอสักตัวเรียบร้อยครับผม ตัวเย่ไปเลยเป็นไง เฮ้ยเพื่อนเก็บเร็ว เย้เฮว เก็บเก็บเก็บโอเคได้แล้วได้แล้ววิวฆ่าได้ตั้งสามตัวหูรอบนี้แสดงว่าเราเก่งนะเนี่ย ปาปาปาไปเลย ว้าวว้าวว้าว ช่วงนี้เราก็จะใช้เป็นหูฟังซะบ่อยเพราะว่ารู้สึกว่าเสียงมันจะนุ่มกว่าที่ใช้จากโทรศัพท์โดยตรง เฮ้ยแสดงว่าแบบรอบนี้เราก็เก่งนะแซ่เฮ้ยตอนนี้เหลือคนแค่สิบคนแล้วนะแสดงว่าแบบเหลือสองสามกลุ่มเอง
ให้พ่อไปแล้ว
ขออันนี้สักกล่องหนึ่ง วิตอนนี้เราบวกสามแล้วจ้า มา มาเลย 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 โอ้ตายตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยปับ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  ไม่ได้อะไม่ได้อะเอ้ย
อ๋อ หนูรู้แล้ว
ปับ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 
มันต้องซื้อ
เฮ้ยอย่างงี้ก็ไม่ได้ป่ะ
ถ้าจะซื้อของอะต้องซื้อร้านนู้น ไออะไรนะ ร้านโน
เฮ้ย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 อย่างงี้ก็ไม่ได้นะ อย่าโกง
ร้านแล้วมันจะมี
ไม่ไม่คือเขาไม่ได้โกงอะไรหรอกแต่ว่าคือเราอะ <laughs> เราจะไปว่าเขาโกงไง
พ่อหนูจำได้แล้วครูบอกว่า
เอ้ยเพื่อน
มันเราต้องซื้อตรงร้านนู้นอะไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปดีกว่าเก็บกล่องก่อนอย่างแรกอะ ไม่ไหวไม่ไหวเงี้ย เหลือคนกี่คนเหลือห้าคน
ไปเขาว่า
ประมาณสองกลุ่มปะเฮ้ยเราอยากได้ตัวนั้นอะ ขอสักตัวเถอะขอสักตัวขออีกสักตัว มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกจริง ยกเว้นจะยิงธนูอ่ะเออมันทำได้แค่นั้นแหละ ปาปาบเรียบร้อยสี่ตัวตึงๆโหด่านนี้เราเก่งเลยเนี่ยโหปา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  โอ้ยอีนี่ไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละโอ้โห ไม่ได้อ่ะไม่ทันน่ะ โอ้ โอ้ยสี่ตัว เอ็ม วี พี ครับผม เย้ โอ้บวกสามสิบอืมก็ตึงเนี่ย ว้าวเฮ้ย วิอันนี้สวยอ่ะ เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยม คือจริงๆอ่ะเขาบอกว่าให้เราใช้เพชรได้หมดไปเลยใช่ไหมแต่คือเพชรเรามีเก้าสิบสี่ไงมันก็ไม่ได้เนาะ อืมเปิดกล่องให้หมดไปเลยเนาะ โอเค ทุกคนคือเขาไม่ได้ขออะไรมากกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่า มีอะไรจะแถม ก็คือ จะเล่นตัวให้อีกตัวหนึ่งก็คือเราจะเล่นเม่นให้หนึ่งตานั่นเอง ก็เป็นการ แถมเพราะว่า เมื่อกี้เรา อ่า เล่น ได้บวกสามสิบใช่ไหมก็เลยจะมาแถม เราจะมาเล่น เม่น แบบโซโล่กัน เพื่อเป็นการฉลองเมื่อกี้ที่เราได้บวกสามสิบนะจ๊ะ
แล้วก็ฆ่าไปสี่ตัว
ใช่ค่ะไปตั้งสี่ตัว
เบลแต่ด่านนี้แหละที่เราฆ่าได้ห้าตัว
จริงหรอ
อืม
คือไม่ค่อยชอบตัวที่มันแบบ เออนี่เห็นไหมมันมันไม่สามารถวิ่งได้แล้วมันแบบ
อืม
คือเราเป็นคนที่ถ้าเล่นตัวที่วิ่งไม่ได้เราจะกากมาก เพราะว่าหนีไม่ทันจ้า โอ้โห เป็นไง โอ้ย ช่วยด้วยแกต้องตายแกต้องตาย เอา เป็นไง คือว่าคนอื่นแล้วก็แบบ ตัวเองก็ตุย ทำไมก็ไม่รู้ ยังไงยังไงก็ ตายอยู่ดี เฮ้ยได้สามสิบลบสามก็คือเหมือนแบบได้ยี่สิบเจ็ดอะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะ อี พี นี้ บ๊ายบายทุกคน แค่นี้แหละ ตาดาดาดา